ก้อนแข็งที่หน้าอกใช่พังผืดหรือไม่ หลังเสริมหน้าอก ถ้าเริ่มรู้สึกว่าหน้าอกแข็งขึ้น คลำเจอก้อนหรือรู้สึกตึงผิดปกติ หลายคนอาจสงสัยทันทีว่าใช่พังผืดหรือเปล่า คำถามนี้สำคัญมาก เพราะพังผืดคือภาวะแทรกซ้อนที่พบได้หลังการเสริมซิลิโคน สังเกตอาการก้อนแข็งที่อาจเป็นพังผืด คลำแล้วเจอก้อนแข็งใต้ผิวหนัง หน้าอกด้านใดด้านหนึ่งแข็งกว่าชัดเจน รูปทรงเริ่มผิดปกติ เอียง ยกสูง หรือเบี้ยว อาจรู้สึกตึง เจ็บ หรือไม่สบายเวลาสัมผัส หน้าอกเริ่มดูไม่เป็นธรรมชาติเมื่อเวลาผ่านไป แต่ทุกก้อนแข็งเท่ากับพังผืดจริงไหมคะ ไม่เสมอไปค่ะ เพราะก้อนแข็งที่หน้าอกอาจเกิดจากอาการบวมน้ำชั่วคราวหลังผ่าตัดใหม่ กล้ามเนื้อที่ยังหดตัวยังไม่คลายจากการเสริมใต้กล้ามเนื้อ ก้อนพังผืดแบบไม่รุนแรง ซึ่งสามารถรักษาได้ด้วยการนวด แล้วควรทำอย่างไร หนึ่ง อย่านิ่งนอนใจถ้ารู้สึกว่าหน้าอกแข็งหรือผิดรูป สอง เข้ารับการประเมินกับแพทย์ทันที เพื่อตรวจว่าเป็นพังผืดระดับใด สาม หมั่นนวดหน้าอกอย่างเหมาะสมตั้งแต่ต้น เพื่อป้องกันพังผืดตั้งแต่ระยะเริ่มต้น siri care center นวดหน้าอกหลังศัลยกรรม เรามีประสบการณ์ตรงในการดูแลเคสหน้าอกแข็ง ก้อนพังผืด เทคนิคเฉพาะในการคลายพังผืดแบบไม่รุนแรง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดพังผืดที่เริ่มก่อตัว ลดความเสี่ยงการผ่าตัดซ้ำด้วยการดูแลเชิงลึกเฉพาะบุคคล ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ siri care center ซอยศรีนครินทร์ สี่สิบ ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ